อือฮึ
เราอยากรู้ว่าออกอากาศหรือเปล่าเราก็ไปเช็คได้ครับ ที่ YouTube แล้วก็ไปที่ช่องของคุณก็ได้อ่านะครับก็ดูว่ามันไม่เคยมีวิดีโอมาก่อนนะครับเขาก็จะถามเนี่ยครับเห็นไหมครับ พี่ๆเห็นใช่ไหมเมื่อเราแชร์ไป
อะไรอันอ่ะ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
ก็คือเวลาเราแชร์จากบ้านนี้ไปเนี่ยนะครับแชร์จากบ้านนี้ไปเจ้าของ stream ก็จะเห็นว่ามีสถานีปลายทางเพิ่มขึ้นมาก็คือบ้านที่ผมแชร์ไปครับก็คือผู้ให้หลวงพงบันเทิงนะครับแชร์ไปตอนนี้ออกอากาศสดอยู่นะครับเราก็เข้ามาเช็คหลังบ้านเนี่ยเห็นไหมมันออกอากาศสดอยู่
อืม อือฮึ
ครับทีเนี้ยเวลาเราจะไปหลังบ้านจากมือถือเนี่ยมันทำยังไงเนาะในหน้า Google Chrome เนี่ยนะครับหน้า Google Chrome เนี่ยสมมติว่าหน้านี้เป็นหน้ามือถือครับเราก็พิมพ์เราเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนคำว่าเปลี่ยนก็คือมันจะมีจุดสามจุดด้านบนนะครับ
อือฮึ
เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปครับในใครที่มีโทรศัพท์ลองกดดูนะครับที่ที่หน้า Google Chrome มันจะมีจุดสามจุด
อ่ะก็ใช่
เรากดจุดสามจุดข้างมือถือเราเนี่ยเลื่อนลงมาเรื่อยๆมันจะมี
ใช่ใช่มีจุดสามจุด
เป็นรูปหน้าจอ อ่าเป็นรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์เขียนว่าเวอร์ชันเดสก์ท็อปเราไปเลือกเวอร์ชันเดสก์ท็อปตรงนั้นครับหน้าตามันจะเป็นคอมพิวเตอร์ทันทีนะแล้วก็เราก็พิมพ์คำค้นหาว่า YouTube Studio นะภาษาไทยก็ได้ประมาณนี้ค้นหามันก็จะเจอเนี่ยครับที่เป็นเว็บไซต์ของ YouTube เองนะฮะนี่นะครับ YouTube Studio ถ้าบัญชีเราลงทะเบียนด้วยบัญชีช่อง YouTube เราอยู่แล้วเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยครับ
อ๋อป้ารู้แล้ว
ก็จะมา บ้านของเรานี้นะครับ หน้าหน้าตาในมือถือของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ไม่ใช่ YouTube Studio จากแอปนะครับ ถ้าแอปเนี่ยมันจะเป็นแอปแอปหกเหลี่ยมใช่ไหม มันจะหน้าตาหลังบ้านมันจะไม่มีแบบครับ
อือฮึ ใช่
เราก็ต้องไป ถ้าเราเข้าหลังบ้านแบบนี้แล้ว มันยังกระโดดไปที่แอปหกเหลี่ยมอยู่ ให้ทำการ
ใช่มันก็โดน
หยุดการทำงานของมันก่อน หรือถอนการติดตั้งมันออกก่อน ก็ได้นะครับ แต่บางเครื่องมันจะถามว่าคุณจะใช้จากจากแอปหกเหลี่ยม หรือว่าจากเว็บไซต์นะครับแล้วก็เลือกเว็บไซต์ เสร็จแล้วก็ไปที่เนื้อหาครับข้างบนอันแรกมันเป็นแดชบอร์ดก็คือภาพรวมของช่อง ต่อมาก็จะเป็นเนื้อหาครับ แล้วก็ไปเลือกที่เนื้อหา เนื้อหามันก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ประกอบด้วยวิดีโอ ประกอบด้วย Shorts แล้วก็ถ่ายทอดสดครับ
อือฮึ
เราจะปิดถ่ายทอดสดใช่ไหม เราก็ไปที่ถ่ายทอดสด เราก็จะเห็นที่เราถ่ายทอดสดแดงๆอยู่เนี่ยครับ
อือฮึ
เห็นไหมฮะ ผมขยายให้ดู ในกรณีนี้คือเราลงจากเวทีมานะครับ แต่ไลฟ์สดเราก็ยังทำงานอยู่ แล้วก็ไปที่สัญลักษณ์นี้ครับ
อืม
อันแรกก็คือการเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อใส่ค่าต่างๆเนาะ
เป็น
อันที่สองคือการวิเคราะห์ข้อมูลเรียลไทม์ครับ แล้วก็อันมาก็คือห้องควบคุมการถ่ายทอดสด เราไปที่ห้องควบคุมเนี่ยครับ กดเข้าไปมันจะหน้าตาเหมือน StreamYard เลยนะฮะผมขยายใหญ่ไป <laughs> เดี๋ยวเราให้มันเล็กๆกันยังเล็กไม่พออีกโอเคอ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราสังเกตด้านขวามือครับ มันจะมีสีแดงๆอยู่ครับ ข้างรูปโปรไฟล์ของเราเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ครับ ที่ผมเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย
อือฮึ
ข้างรูปโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีคำว่าสิ้นสุดการถ่ายทอดสดครับ เรากดสิ้นสุดตรงนี้เลยครับลองขยายให้ดู ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ สิ้นสุดการ stream ครับ เราจะเห็นคอมเมนต์อยู่ด้านนี้ ว่ามีใครมาดูกี่คนกี่คนนะ พอเราปิดถ่ายทอดสดตรงนี้ครับ ระบบมันก็จะคำนวณให้ว่ามีคนมาดูเรากี่คนอะไรยังไง แล้วก็กดแค่สิ้นสุดการ stream ระบบก็จะถามอีกทีว่าคุณต้องการสิ้นสุดไหม เราบอกสิ้นสุด